ดวงชะตาราศีพฤษภเกณฑ์ดวงของท่านในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงนี้ดวงของท่านมีโอกาสที่จะพบกับบางเรื่องบางสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และขอให้ไลท์ว่าเป็นเรื่องใหญ่ มีโอกาสจะรอท่านอยู่ในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับช่วงเวลาหรือโอกาสดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของช่องคืนวันโกน Channel สำหรับคลิปนี้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้น ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญก็ไม่ผิดนัก มีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับท่านในตอนนี้ท่านได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวอาทิตย์และดาวมฤตยู แต่ภาพรวมแนวโน้มดวงชะตาของท่านยังคงเดินอยู่ในทิศทางที่ดี สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั้น ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวสำคัญรอท่านอยู่ เกณฑ์โดยรวมของชาวราศีพฤษภนั้น ดวงชะตาของท่านนั้นได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ในช่วงนี้บางเรื่องบางสิ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก และก็จะมีบางเรื่องบางสิ่งควบคู่กันมาที่ท่านนั้นจะต้องให้ความสำคัญต้องเน้นย้ำระมัดระวังบ้าง ก็จะมีเกิดขึ้นกับท่านเช่นกัน แต่ภาพรวมนั้นชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับเหตุการณ์บางเรื่องบางสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน และค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นถี่หรือบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ตัวท่านนั้นไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่าน หากจะพูดถึงเกี่ยวกับการงานก็อาจจะเป็นเรื่องการนัดประชุมกระทันหัน นัดคุยงาน หรืออาจจะเป็นในฝั่งตรงข้ามท่านอาจจะถูกเลื่อนนัด ถูกเลื่อนการประชุม ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไม่ทัน และในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นอาจจะดูเหมือนว่าพบเจอกับความวุ่นวายความสับสนเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันคนในครอบครัวเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่การงานก็ตาม บางเรื่องบางสิ่งในช่วงกลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนนั้น อาจจะมีบางเรื่องบางสิ่งทำให้ท่านนั้นรู้สึกวุ่นวาย หรือเข้ามารบกวนจิตใจท่านก็จะมีเกิดขึ้นได้เช่นกัน หากท่านพบเจอกับปัญหาหรือพบเจอกับเหตุการณ์ในลักษณะนั้น ให้ใช้สติใช้เหตุผล เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหนือบ่ากว่าแรงท่านอย่างแน่นอนหากมีการพูดคุยมีการเจรจาถือว่าจะเป็นวิธีการหาทางออกที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นต้องใช้ความเข้าใจใช้การปรับความเข้าใจเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกินมือชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอน และในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีพฤษภดูเหมือนว่าสิ่งใหญ่ที่รอท่านอยู่นั้น อาจจะเป็นโอกาสดีๆให้ท่านตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นงานหรือแม้แต่เรื่องที่อยู่รอบตัวท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวผลประโยชน์ต่างๆรวมไปถึงเรื่องการเงินการทองมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านซึ่งถือว่าจะเป็นทางเลือกให้ท่านเลือกก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นพิจารณาให้ดีคิดให้รอบคอบยึดถือตัวเองเป็นหลักระวังการที่ท่านจะเลือกอะไรแล้วไปเชื่อคำพูดของคนอื่นระวังท่านจะหลงทางระวังจะเลือกทางผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเลือกนั้นต้องเกิดจากตัวท่านแล้วท่านจะพบเจอกับเรื่องราวที่ดีเรื่องราวที่เป็นมงคลรอท่านอยู่ สำหรับเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ไปจนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นั้นภาพรวม ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะพบเจอกับข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นมีสิทธิ์ได้เลือกไม่ว่าจะเลือกทางซ้ายไม่ว่าจะเลือกทางขวาก็ขอให้ตัวท่านนั้นเป็นแกนหลัก ให้ยึดถือตัวเองเป็นสำคัญอย่าเลือกเพราะคนอื่นพูดอย่าเลือกเพราะคนอื่นชี้นำมีโอกาสที่จะเลือกทางผิดขอให้ตัวท่านยึดตัวท่านเป็นหลักแล้วทุกอย่างจะดีเอง สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงจากนี้ไปมีโอกาสจะเจอการเปลี่ยนแปลงของงานแบบกระทันหัน หากจะพูดถึงงานเกี่ยวกับการประชุมก็จะมีการเลื่อนนัดเลื่อนประชุมหรือมีการจัดประชุมแบบกระทันหันซึ่งจะทำให้ตัวท่านนั้นวางแผนไม่ทันเตรียมความพร้อมไม่ดีระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ควรจะเตรียมความพร้อมควรจะเตรียมวางแผนรอไว้แต่เนิ่นๆชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านต้องวัดใจต้องมีทางเลือกจะเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนและในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอปัญหาเกี่ยวกับการงานที่เกิดจากคนอื่นคนรอบตัวตัวท่านนั้นอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็พลอยฟ้าพลอยฝนติดร่างแหต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ระวังตัวท่านจะเกิดปัญหาจากลูกน้องจากบริวารหรือจากคนใกล้ตัว อะไรที่ไม่ใช่หน้างานของท่านท่านต้องระมัดระวังให้ดีการให้คำปรึกษาหรือการที่ตัวท่านเข้าไปช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ท่านก็ต้องเซฟตัวท่านไว้ด้วยท่านต้องระมัดระวังหากงานเกิดปัญหาหรืองานมีข้อผิดพลาดตัวท่านนั้นจะตกกระไดพลอยโจรตัวท่านนั้นจะติดร่างแหไปด้วย มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดีและชาวราศีพฤษภในตอนนี้หากตัวท่านมีไอเดียเกี่ยวกับการงานหรือมีความคิดพิเศษเกี่ยวกับการงานต่างๆตัวท่านนั้นควรที่จะเก็บไว้เป็นความลับไม่ควรที่จะไปบอกให้ใครรู้ใครฟังเพราะมีโอกาสที่งานของท่านไอเดียของท่านนั้นจะถูกก๊อปปี้จะถูกขโมยถูกลอกเลียนแบบมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดี และสำหรับชาวราศีพฤษภท่านใดที่รอการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานไม่ว่าตัวท่านนั้นต้องการที่จะย้ายจากเอกชนไปเป็นราชการก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้หรือแม้แต่ชาวราศีพฤษภรอเรียกตัวรอการสอบในสนามใหญ่ๆหรือแม้แต่รอให้หน่วยงานองค์กรที่ท่านสนใจที่จะไปทำงานนั้นเปิดรับสมัครก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นจุดเปลี่ยนแปลงใกล้ที่จะเกิดขึ้นกับท่านมีโอกาสที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เรียกว่าจะทำให้ตัวท่านนั้นก้าวไปอยู่ในความมั่นคงถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียว และสำหรับการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้นถือว่าค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดว่าการเงินของท่านนับแต่นี้เป็นต้นไปชาวราศีพฤษภดวงชะตาการเงินของท่านเรียกได้ว่าดวงแข็งดวงขึ้น ดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ดี เงินทองจะหาได้ง่ายหาได้คล่องมือขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานั้นท่านอาจจะเหนื่อยกว่าจะได้เงินได้ทองนั้นค่อนข้างที่จะพบเจอกับอุปสรรคมากมาย ซึ่งต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆอะไรที่ท่านคิดว่ายากเหนือบ่ากว่าแรงต่อจากนี้ไปท่านจะสามารถผ่านพ้นได้อย่างง่ายดายสิ่งที่ท่านรอไม่ว่าจะเป็นการรอคอยการอนุมัติโครงการต่างๆการอนุมัติเงินทุนต่างๆมีโอกาสที่จะอนุมัติได้ง่ายขึ้น ท่านจะสามารถเอาเงินร้อยไปต่อยอดเรียกเป็นเงินพันเป็นเงินหมื่นได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละท่านที่มีความแตกต่างกันไป สำหรับชาวราศีพฤษภที่รอคอยโชคลาภอยู่นั้นในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่รอคอยท่านอยู่และโชคใหญ่ของชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้จากการทำบุญทำทานหรือแม้แต่ตัวท่านจะได้จากการที่ตัวท่านเข้าไปอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และหากตัวท่านไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวมีจิตใจเบิกบานอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าดวงเปิดเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภดีนักแล ดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเกี่ยวโยงกับการทำบุญทำทาน ยิ่งท่านทำบุญทำทานมีจิตใจที่ดีท่านจะพบเจอโชคลาภก่อนใครเพื่อนมีโอกาสที่ท่านจะได้พบเจอโชคลาภแบบที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว และสำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึงสิ้นเดือนนั้น แนวโน้มด้านสุขภาพภาพรวมของชาวราศีพฤษภ ในช่วงถัดจากนี้ไปสุขภาพโดยรวมของท่านนั้นดูเหมือนว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติในส่วนของชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็ขอให้ท่านทานยาเข้ารับการตรวจรักษาตามวันเวลานัดหมายที่กำหนดอย่างเคร่งครัด เกณฑ์โดยรวมถือว่าไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยอะไรหนัก หากจะมีก็มีแต่เรื่องที่ท่านจะต้องระวังบ้างก็คือ การเกิดอุบัติเหตุเล็กๆจากการเดินการออกกำลังกายการวิ่งระวังการลื่นการล้มให้ดีมีโอกาสที่ท่านจะได้รับบาดเจ็บเจ็บกระดูกเจ็บตามข้อมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ซึ่งภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นด้านสุขภาพถือว่าดีเลยทีเดียว สำหรับด้านความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้นภาพรวมเกณฑ์ความรักของท่านนั้นถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีอะไรที่ไม่เข้าใจกันผิดอกผิดใจกัน ท่านก็ได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังสิ่งที่ท่านนั้นควรให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องเวลา ในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีพฤษภขอให้ท่านนั้นจัดตารางเวลาให้ลงตัว ระมัดระวังเรื่องการทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการทำงานระวังตัวท่านนั้นจะมีปัญหากับสามีภรรยาเรื่องความไม่เข้าใจกันหรือการเข้าใจผิดกันขอให้ท่านนั้นแบ่งเวลางานแบ่งเวลาครอบครัวให้ลงตัว ซึ่งปัญหาที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องเวลาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่งนัก สำหรับชาวราศีพฤษภ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้นซึ่งภาพรวมดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงแม้ว่าจะมีบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านต้องให้ความสำคัญท่านจะต้องระมัดระวังบ้างก็ตาม สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่ดูดวงของคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คืนมังกร Channel สวัสดีครับ